ขนส่งจังหวัดกระบี่นะคะได้คุมเข้มรถโดยสารประจำทางและคนขับตรวจวัดแอลกอฮอล์ตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดตลอดเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ นายนเรศจันเทพขนส่งจังหวัดกระบี่ได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ในสังกัดตั้งจุดตรวจควบคุมเข้มข้นรถโดยสารสาธารณะและพนักงานขับรถหรือรถยนต์โดยสารประจำทางที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดกระบี่บ้านตลาดเก่า ตำบลกระบี่ใหญ่ อำเภอเมืองกระบี่ จังหวัดกระบี่ ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึงเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามโครงการกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม เทศกาลความสุขทุกที่ทั่วไทยเดินทางสะดวกปลอดภัย เนื่องด้วยสำนักงานขนส่งจังหวัดกระบี่มีความห่วงใยในการเดินทางของผู้โดยสาร เพื่อให้ผู้โดยสารเกิดความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินสูงสุดในระหว่างการเดินทาง เพื่อเป็นการลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลดังกล่าว เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่มีประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนา และเดินทางไปท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก โดยมอบหมายให้ข้าราชการในสังกัดสำนักงานขนส่งจังหวัดกระบี่ผลัดเปลี่ยนเวรมาประจำที่ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดกระบี่พร้อมทั้งมีการตั้งด่านตรวจบนถนนสายหลักในแต่ละวันอีกด้วยค่ะ
ขนส่งจังหวัดกระบี่กล่าวว่าการตั้งจุดตรวจควบคุมเข้มรถยนต์โดยสารสาธารณะและพนักงานขับรถเป็นการตรวจเข้มจับกุมพนักขอไปครับเป็นการตรวจเข้มกับพนักงานขับขี่รถยนต์โดยสารสาธารณะที่กระทำความผิดอย่างเด็ดขาดโดยเน้นการสภาพความพร้อมของตัวรถยนต์ให้มีความพร้อมในการเดินทางตรวจสภาพล้อตรวจเข็มขัดนิรภัยตรวจใบขับขี่ประจำทางตรวจระยะเวลาการขับขี่ตรวจถังดับเพลิงตรวจค้อนทุบกระจกตรวจระบบ จี พี เอส ที่สำคัญคือการตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์กับพนักงานขับรถตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดทั้งได้กำชับให้ผู้โดยสารรัดเข็มขัดนิรภัยตลอดเวลาในการเดินทางอย่างเคร่งครัดด้วยนะครับหากรถคันใดไม่มีความพร้อมจะบังคับใช้กฎหมายโดยห้ามวิ่งออกจากสถานีขนส่งทันทีส่วนบรรยากาศที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดกระบี่ได้มีประชาชนและนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามายังจังหวัดกระบี่อย่างต่อเนื่องโดยปกติครับในแต่ละวันจะมีรถวิ่งเข้าออกวันละ หนึ่งร้อยแปดสิบ เที่ยวแต่ในช่วงเทศกาลปีใหม่เพิ่มขึ้นวันละ สองร้อยสามสิบ เที่ยวคิดเป็นร้อยละสามสิบ และรถโดยสารสาธารณะที่วิ่งระหว่างจังหวัดกระบี่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชจังหวัดตรังและภูเก็ตเพิ่มเป็น สามสิบ เที่ยวคิดเป็นร้อยละห้าสิบและรถโดยสารสาธารณะที่วิ่งระหว่างสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดกระบี่ถึงหาดนพรัตน์ธาราถึงอ่าวนางปกติวันละ ยี่สิบห้า เที่ยวเพิ่มเป็น ห้าสิบ เที่ยวคิดเป็นร้อยละร้อยครับ
สำหรับรถโดยสารประจำทางที่วิ่งระหว่างจังหวัดกระบี่กรุงเทพมหานครของบริษัทขนส่งจำกัดยังคงวิ่งไปและวิ่งกลับวันละสี่คันตามปกติเนื่องจากรถมีจำนวนจำกัดและของบริษัทลิกไนท์ทัวร์จำกัดปกติวิ่งไปและกลับกระบี่กรุงเทพกรุงเทพนครราชสีมาปกติวันละสิบสี่คันเพิ่มเป็นวันละยี่สิบ สิบถึงยี่สิบสี่ คัน คิดเป็นประมาณร้อยละห้าสิบ เนื่องจากเทศกาลปีใหม่นี้มีประชาชน รวมถึงนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่เป็นจำนวนมากกว่าทุกปีที่ผ่านมา ประกอบกับขณะนี้ ราคาตั๋วเครื่องบินมีราคาแพงมาก ทำให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวชาวไทย รวมถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ หันมาเดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะมากขึ้น แม้ว่าจะใช้เวลาในการเดินทางนานก็ตามค่ะ